ทุกท่านชมและสังเกตเหรียญเหรียญนี้ของผมดีๆนะครับ จะเป็นเหรียญปีใดไปไม่ได้นะครับ ผมบอกทุกท่านนะครับว่าถ้าผมเจอเหรียญที่ผมเก็บไว้ในกล่องอุปกรณ์การเก็บแต่ละกล่อง ผมก็จะนำมารีวิวทุกเหรียญนะครับ เพราะผมชื่นชมในพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ และก็ชอบการสะสมเหรียญในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดูอย่างเหรียญนี้นะครับ ผมขออนุญาตประคองเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือเหรียญหนึ่งบาทครุฑปี สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ตรงกลางนะครับ ประทับองค์พญาครุฑนะครับ ประทับรูปองค์พญาครุฑไว้ตรงกลางนะครับ กลางปีกนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของตราแผ่นดินนะครับ ของประเทศไทยนะครับ จารึกข้อความรัฐบาลไทย พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ หนึ่งบาทนะครับ หนึ่งบาทนะครับ ชมชัดๆนะครับ ดูความคมชัดของครุฑองค์นี้นะครับ พญาครุฑองค์นี้นะครับ ทุกท่านสังเกตเหรียญดีๆ ผมจะไม่ให้รายละเอียดเชิงลึกของเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ แต่ผมให้ชมเองครับ ผมพลิกไปด้านขอบฟันเฟืองนะครับ เป็นขอบฟันเฟืองทีๆนะครับ พลิกไปด้านหน้ามี